นะโอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมมาเนนะครับ กับฟันนี่ครับนะครับผมแล้วเราจะมาต่อกันนะครับผมกับเกม Outside Game กันนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ห้อง F กันนะครับผม นะครับผมนะ ซึ่งเขาบอกว่าให้เราเซลฟี่นะ ฮะเดี๋ยวผมจะมาลองเซลฟี่กันนะฮะมา โอเคเซลฟี่เรียบร้อย Selfie with me ข้างหลังเขาบอกว่า all up all up case no ก็คือทั้งหมดอะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่มาห้ามมีสเปซ จากการที่เราลองดูนะ มันจะเห็นเป็น 3 M 3 3 2 U O เปล่า O U O U O ส่วนตรงนี้เนี่ย ถ้าหากเรามองดูเนี่ย เดี๋ยวจะลองเซลฟี่อีกรอบหนึ่ง ว่าจะมองเห็นเปล่า หนึ่ง สอง แชะโอเคเรียบร้อย ตัวอักษรนี้มันก็จะกลายเป็น Y เปล่า Y Y กับหัว เออ ใช่ Y กับหัว ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็น I แล้วกันนะ จากการลองเทียบดูแล้วเนี่ย ขีด L เปล่า L ขีด L J E เออ F F F เออ ใช่ F C โอเค Y อะ 3 M 3 3 2 U O U 0 X U X I F C มันจำได้ว่าเหมือนในไลฟ์สด EP ที่2มันมีคนเหมือนมีใครสักคนเนี่ยแหละบอกอยู่ ลองดูนะมีคนหนึ่งบอกว่าเป็นรหัสนี้นะ 3M 332 UUY UY มันก็ออก N นะ N A มันก็ออกแนว A A นะ แล้วก็ C อ้าวผิดอีก 3M 332 U 332 U O U O Y N A C แต่เหมือนเมื่อกี้ที่เขาบอกให้เซลฟี่ไม่แน่นะ อาจจะลองเซลฟี่แล้วก็ กลับหัวเปล่าใช่ เซลฟี่แล้วก็เดี๋ยวลองกลับหัวดู อ๋อ หรือว่าอาจจะต้องกลับหัวเปล่าอะ ลองดูหน่อยสิ C C A ป่ะ C A อันนี้เป็น C A มั้ง C A N ใช่ C A N Can U แป๊บนึงนะ จากการลองดูเหมือนเคยเห็นในคอมเมนต์นะว่ามัน เคยเห็นในคอมเมนต์เหมือนเคยเห็นในคอมเมนต์ เนี่ย can you see เนี่ย มี อุ้ย ได้เฉย โอ้โห เดี๋ยวลองดูกันนะ เดี๋ยวจดรหัสผ่านแป๊บหนึ่ง Can you see me อันนี้ห้องอะไรนะ ห้อง F โอเค Can you see me เรียบร้อย ถ้าอัดคลิปอันนี้ก็อาจจะแบบว่าแก้ไข แก้ปริศนาประมาณ 1-2 ห้องอะไรประมาณนั้นมั้ง ไม่ได้แก้อะไรเยอะสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปเปิดห้องอันนี้กันก่อนนะ เพราะว่าเขาบอกว่าการเซฟเนี่ยก็คือการจดบันทึกรหัสผ่านนะ In the hallway นิดนึงนะ หรือว่าจะเป็น ได้ละ มันก็จะเปิดห้องนี้ให้นะ เป็นห้องมืดๆ ซึ่งเขาก็จะเขียนว่า did eat ใช่ เนี่ย เขาก็จะเขียนว่า eat เนาะ แล้ววันนี้นั้นก็คือเป็นแบบว่า ที่ว่ามันจะเขียนว่า eat ตรงนี้ eat เนาะ แล้วก็ไปไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเดี๋ยวเราลองเขียนชื่อนี้กันก่อนเนาะ ไม่ใช่ บิว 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 เอาให้หมดอ่ะ แต่เดี๋ยวลองดูผ่านไลฟ์เมื่อกี้แล้วกันนะหรือว่าอาจจะ Hubman Coding เปล่า Hubman Coding ไม่ใช่ เดี๋ยวลองดูนะ เข้าผ่านเว็บ ในไลน์ก็คือลองนะ เดี๋ยวเราจะลองไปห้องอื่นกันดูนะ ตรงนี้นะห้องนี้เนาะ เคยผ่านมาแล้วแต่ไม่แน่ใจนะว่าถ้าไปแล้วมันจะเป็นยังไง ไม่แน่ใจว่ามันจะมีคำใบ้หรือเปล่า ไม่มีด้วยนะ ก็คือกลับมาที่เดิม ตรงห้องดู เดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องเดิมกันดีกว่าอันนี้ห้อง B เนาะไม่ใช่ห้องเดิมไม่ห้องเดิม ไม่ใช่ห้องเดิม นี่เป็น word you can ในห้องแรกเนาะ มันผ่านจุดนี้เนาะ หรือว่าอาจจะไปลองดูใน อ๋อใช่หรือว่าคำใบ้เมื่อกี้ที่ บอกเกี่ยวกับแผนที่อาจจะเป็นแบบว่า ใช่ให้ไปหาในฮอลเวย์ทั้งหมดสามอันนี้ อันนี้คืออะไรล่ะเนี่ย อ๋อมัน อันนี้ห้อง X เนาะ เดี๋ยวเราจะไปห้องที่มันเขียนอะไรสักอย่างนั่นแหละ มันบอกว่าเป็นการมันบอกเป็นห้องบวกอะเนี่ย ตรงนี้ห้อง T เนาะ นี่ไงห้อง E ห้อง B อ่ะ ห้อง B กับห้อง E นี่ไปทางนี้ไปทางนี้มันจะไปที่ห้อง ภาษาเนี่ยนี่ไง มาถึงแล้วฮิรากานะ หลังจากที่เราลอง ดูเขาบอกว่าห้องฮิรากาน่าภาษาญี่ปุ่นคือการบวกเลข นั่นแน่ก็คือชี้บวกโลอย่างนั้นเนี่ย ไปภาษาก่อน ภาษาญี่ปุ่นเนาะ ชี้ บวกโล จิโร่ ชิโรโค โค โคแปลว่าแต่ ห้องซีไม่รู้ว่ามันจะมีอันนี้เปล่านะ เกมมาเซเกม ไม่มี โอเคเราไป ไม่มีนะ ชิโรโค ชิโร อืม อืมโค นี่กันแน่
พยางค์ที่มีลักษณะเฉพาะในญี่ปุ่นที่สร้างจากตัวสะกดของตัวอักษรจีน
อืม ตัวสะกด ของอักษรจีน อืม